สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะอ่ะสวัสดีอีกหนึ่ง สวัสดีอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่ะหลังจากที่คุณครูเจอเพื่อนแล้วก็ได้สอนเพื่อนในห้องไปแล้วนะคะเรื่องเดียวกันคุณครูก็จะมาสอนนักเรียนที่เรียนออนไลน์และทีนี้ อ่านักเรียนส่วนใหญ่ก็จะยังอ่าไม่ได้หนังสือนะคะก็ให้ฟังคุณครูไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวคุณครูจะ ส่งลิงก์นี้เข้าไปแล้วก็แปะลิงก์ไว้ให้เราดูย้อนหลังได้นะคะ ซึ่งเนื้อหาก็จะต่อจากภาคเรียนที่แล้วนะคะ ภาคเรียนที่หนึ่งเนี่ยเราเรียนถึงอากาศนี่แหละอากาศเนี่ยเป็นของ เทอมนี้แต่ว่าเราเรียนไปแล้วนะคะในส่วนของอากาศมีอะไรบ้าง อันนี้คุณครูพูดในหนังสือหน้าหนึ่งร้อยหกสิบ อ่าหนึ่งร้อยสิบหกนะคะงานเราครั้งที่ผ่านมาจะสิ้นสุดที่หน้าหนึ่งร้อยสิบหกนะคะ อ่าเกี่ยวกับส่วนอ่าอากาศมีอะไรบ้างประกอบด้วยอะไรบ้าง ครั้งที่แล้วเราเรียนมาบอกว่า อากาศอ่าส่วนประกอบของอากาศประกอบไปด้วยอะไรคะประกอบไปด้วยแก๊สต่างๆอ่าประกอบไปด้วยไอน้ำด้วยแล้วก็ส่วนประกอบของไอไอน้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบ แล้วก็ยังมีแก๊สเป็นส่วนประกอบอีกด้วยซึ่งแก๊สที่เราเรียนมาก็จะมีแก๊สไนโตรเจนออกซิเจน คาร์บอนไดออกไซด์และก็ยังมีแก๊สอื่นๆอ่าอีกมากมายนะคะอันนี้เราก็ได้ทำไปแล้ว ซึ่งวันนี้เราเรียนรู้คำว่าอากาศไปพอสมควรนะคะวันนี้ก็ให้ อ่าวันนี้คุณครูจะมาสอนหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะคะก็จะเป็น เกี่ยวกับเรื่องมลพิษทางอากาศ ต่อสิ่งมีชีวิตอ่ามลพิษทางอากาศต่อสิ่งมีชีวิตเป็นยังไง ก็คืออากาศเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยสำคัญเนาะที่จะช่วยให้เราเป็นยังไงลูกดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตแต่ถ้าส่วนประกอบของอากาศ อ่ะเอาง่ายๆก็คืออากาศเนี่ย มันเป็นปัจจัยมันสำคัญต่อเราด้วยนะเราเนี่ยก็เป็นสิ่งมีชีวิตแสดงว่าอากาศเนี่ยมันก็เป็นปัจจัยสำคัญต่อการดำรงชีวิตของเราเนาะ แต่ถ้าส่วนประกอบของอากาศเปลี่ยนไปล่ะ อ่ะส่วนของอากาศเปลี่ยนไปแล้วลูกอ่ะคุณครูก็พูดพูดไปอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นสไลด์อันนี้ให้ดู อ่ะขออภัยมากๆอ่ะดูตามคุณครูนะคะ อ่าหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดอ่ามลพิษทางอากาศของสิ่งมีชีวิตอ่ะดูนะนี่หัวข้อที่สอง เมื่อกี้คุณครูพูดว่า แต่ถ้าส่วนประกอบของอากาศเปลี่ยนไปจะเกิดอะไรลูก เขายกตัวอย่างให้เราเช่น เห็นไหม เช่นมีฝุ่นละอองควัน เขม่า อ่ะเดี๋ยวคุณครูจะใส่สีแดงไว้อ่ะฝุ่นละออง เขม่าวควัน เจือปนที่ไหนคะ เจือปนอยู่ในอากาศมากเกินไป อาจอะไรเอ่ย อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต อ่า อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสิ่งมีชีวิต เราเรียกสภาพอากาศแบบนี้ว่า อ่า สิ่งที่มันก่อให้เกิดมลพิษหรืออันตราย เราจะเรียกมันว่าอะไรคะลูก เราจะเรียกมันว่ามลพิษทางอากาศ โอเคไหมคะ เราจะเรียกมันว่า มลพิษทางอากาศ อ่า ดังนั้นเด็กๆลองดูที่กิจกรรมลองทำดูหน้า หน้านี้แหละ หน้าเดิม หน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะคะ กิจกรรมลองทำดูหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะลูก เขาบอกว่าให้เราดูภาพแล้วตอบคำถาม อ่า ดูภาพแล้วตอบคำถาม ภาพที่หนึ่งนะ คุณครูจะไม่ขึ้นภาพให้นะลูก แต่ว่ามันจะมีในหนังสือเราที่หน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ด มันจะมีสองภาพ ซึ่งภาพที่หนึ่งเนี่ย เขาถามว่าอะไรคะ ให้เด็กดูภาพ อ่ะ คุณครูจะพูดไปก่อน พอเราดูภาพเสร็จโจทย์ถามว่าเหตุการณ์ในภาพคืออะไร อ่ะ ตอนนี้ก็จะมีคุณครูที่เห็นภาพคนเดียวเพราะคุณครูถือหนังสืออยู่เนาะ เหตุการณ์ในภาพคืออะไร เหตุการณ์ในภาพนี้นะลูก มันจะเหมือนเป็นแบบโรงงานอุตสาหกรรม แล้วก็มีควันขโมงขึ้นเต็มชั้นบรรยากาศ อ่ะ พอเรามองเห็นปุ๊บ เราจะเขียนว่าโรงงานอุตสาหกรรมปล่อยควัน อ่ะ ให้เราเขียนตรงนี้นะคะ คุณครูจะทำสีแดงไว้ โรงงานอุตสาหกรรมปล่อยควัน แล้วในภาพที่หนึ่งโจทย์ถามต่อว่า ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมคือ และเขาให้เราเติม สิ่งที่เกิดขึ้น อ่ะ ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับเราคืออะไรลูก ทำให้เกิดอะไรคะ ทำให้เกิดควันพิษออกสู่อากาศ อ่า ควันที่มันออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ย พอมันขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ มันกระทบเราก็คือมันทำให้เกิดควันพิษเกิดขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ซึ่งเรานี่แหละก็จะไปสูดไปดมเอาเนี่ย ทำให้เกิดควันพิษ ผ่านได้นะ อันนี้เด็กๆสามารถสต็อปวิดีโอได้ อันนี้คือภาพที่หนึ่ง อ่า ภาพที่หนึ่ง ที่ครูเห็นจะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมปล่อยควัน ผลกระทบที่เกิดขึ้นก็คือทำให้เกิดควันพิษออกสู่อากาศ พอเป็นภาพที่สอง ในภาพที่สองนะลูก ในภาพที่สองเนี่ย จะเป็น ภาพเกี่ยวกับ คนสตาร์ทรถเครื่องรถเครื่องรถยนต์นะลูก แล้วเขาปล่อยควันดำออกมาอ่ะคุณครูเห็นในภาพนะคะ เด็กๆถ้าเปิดหนังสือก็จะเจอภาพนี้นะคะ ภาพที่สองอ่ะคุณครูมองภาพนี้แล้วโจทย์ถามว่า เหตุการณ์ในภาพคือ คุณครูก็เลยบอกว่า รถยนต์ปล่อยควันดำ อ่ะไม่ปล่อยควันธรรมดานะ ควันดำด้วย รถยนต์ปล่อยควันดำด้วย ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับรถยนต์ดำคืออะไรลูก ทำให้เกิดแก๊ส อ่า ทำให้เกิดแก๊สอะไรคะ คาร์บอนมอนอกไซด์ เห็นไหมคุณครูลืม คุณครูจะอ่านเมื่อกี้ ทำให้เกิดแก๊สคาร์บอนมอนอกอะไร ทำอ่ะขออภัย ทำให้เกิดแก๊สคาร์บอน คาร์บอนนะลูก ซี โอ คาร์บอนมอนอกไซด์นะจ๊ะ ตรงนี้นะ แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ เดี๋ยวคุณครูขยายความเพิ่มเติมนิดนึง แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยมันเป็นแก๊สพิษ อ่า แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ตัวเนี้ยมันเป็นแก๊สพิษที่ทำยังไง ถ้าแก๊ส ถ้าเราสูดแก๊สนี้เข้าไปจินตนาการภาพตามคุณครูนะ ถ้าเราสูดแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์เข้าไปในร่างกายเรา แก๊สตัวเนี้ยมันเป็นแก๊สพิษใช่ไหม มันจะไปจับ มันจะไปแย่งจับ อ่า อ่า เลือดที่เป็น เป็นอยู่ในหมู่ของฮีโมโกลบินน่ะ ฮีโมโกลบินก็คือเซลล์เม็ดเลือดแดง อ่า มันจะไปจับพวกนี้ แล้วทำให้ส่วนที่เหลือเนี่ย ถ้ามันจับจับปุ๊บ แล้วส่วนที่เหลือเหลือเล็กนิดเดียวเนี่ย เกิดอะไรขึ้น นะมาสมมติว่ามันจับไปแล้วครึ่งนึง แล้วอีกครึ่งนึงนิดเดียวเนี่ย ที่มันยังไม่จับไป ที่แก๊สพิษตัวนี้มันยังไม่จับไปที่เม็ดเลือดแดงเนาะ มันจะไม่ปล่อยอะไรลูก มันจะไม่สามารถปล่อยออกซิเจน อ่ะ พูดง่ายๆก็คือมันจะไม่ปล่อยให้ออกซิเจนเนี่ยเข้าไปเลี้ยงร่างกายเรา ทำให้เราเนี่ยเป็นไงคะ ทำให้เราสูดอากาศก็คือรับออกซิเจนที่ที่บริสุทธิ์น่ะไม่เต็มที่ อ่ะ พูดง่ายๆให้เราเข้าใจ ก็คือมันจะไปยับยั้งทำให้ร่างกายเราเนี่ยทำงานผิดปกติไป ก็คือส่วนที่จะ ไปไปช่วยให้ปล่อยเนี่ยฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงเนี่ยมันจะไปช่วยให้ปล่อยก๊าซออกซิเจน ในร่างกายเราทำงานได้ตามปกติ แต่พอไอ้เจ้าก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์นี่ลูกตัวสีเหลืองที่ครูทำให้เนี่ย มันไปจับฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดง พอมันจับเยอะๆ แล้วเลือดตัวเนี้ยมันจะไม่ปล่อยก๊าซออกซิเจน ทำให้เราแบบ ทำให้ร่างกายเราทำงานไม่ปกติ อ่ะ ก็คือง่ายๆ ทำให้ร่างกายเราทำงานผิดปกติ ผิดปกติยังไงคะ ผิดปกติก็คือทำให้มีอาการอะไรเอ่ย เวียนศีรษะ คลื่นไส้ อาเจียน ปวดท้อง ปวดหน้าอก แน่นหน้าอก หอบหืด อ่าหายใจไม่ออกถึงกับเป็นอาอาการขั้นโคม่าแบบเนี้ย และก็ทำให้เราเสียชีวิตในที่สุด แสดงว่าแก๊สพิษตัวนี้คืออันตรายมาก โอเคไหมคะเด็กๆ อ่าดังนั้นแสดงว่าแก๊สที่พวกนี้มาจากมาจากอะไรเมื่อกี้ รถยนต์เนี่ยแก๊สตัวนี้มาจากอะไรคะ รถยนต์ปล่อยควันดำ โรงงานอุตสาหกรรมก็มาจากแก๊สตัวนี้ได้ อ่าแก๊สพิษชนิดนี้นะคะ อ่ะทีนี้คุณครูไปได้นะตรงนี้ อ่ะทีนี้คุณครูจะพูดที่หน้าหนึ่งหนึ่ง อ่ะคุณครูไม่ได้บอกหน้าไว้ กิจกรรมพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ลูก อันนี้จะอยู่หน้า หนึ่งหนึ่งแปดนะอ่ะเดี๋ยวคุณครูขอพิมพ์หน้า หน้า หนึ่งหนึ่งแปดเผื่อเด็กๆย้อนกลับมาดูเนาะ หน้าหนึ่งหนึ่งแปดเนาะ สรุปได้เนาะ อ่าปัจจัยที่ก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศมันจะมีหลายปัจจัยด้วยกันเนาะแต่ส่วนใหญ่จากการกระทำของมนุษย์เห็นไหม ปล่อยปล่อยอะไรลูกเมื่อกี้ครูพูดเมื่อกี้ก็คือปล่อยอะไรจ๊ะ ปล่อยรถยนต์อ่ารถยนต์ปล่อยควันดำเนี่ยการกระทำของมนุษย์ อ่ายิ่งถ้าเรามีจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่นะก็จะยิ่งส่งผลกระทบก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วยเช่นกัน อันนี้เราจะเรียกมันว่าผลกระทบนะคะเด็กๆอ่ะทีนี้เปิดหน้าหนึ่งหนึ่งแปดคุณครูไปที่หนึ่งหนึ่งแปดนะคะกิจกรรมพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เหมือนเดิมนักเรียนที่เรียนออนไลน์คุณครูก็จะพาทำการทดลองแบบการทดลองทิปเนาะให้จินตนาการตามที่คุณครูจะพูด การทดลองนี้มีชื่อว่ามลพิษทางอากาศต่อสิ่งมีชีวิตนะคะ มลพิษทางอากาศต่อสิ่งมีชีวิต เขาบอกว่าจุดประสงค์คืออะไรเอ่ยจุดประสงค์ก็คืออะไรคะสังเกตสำรวจและลงความเห็นจากข้อมูล เพื่ออธิบาย เกี่ยวกับมลพิษทางอากาศที่มีต่อสิ่งมีชีวิต อ่าและเขาก็ระบุปัญหาว่า อากาศที่อยู่รอบตัวเรามีสิ่งปนเปื้อนหรือไม่คุณครูถึงบรรทัดนี้แล้วนะ อ่าคุณครูถึงบรรทัดนี้แล้วนะคะ อากาศ อ่าที่อยู่รอบตัวเรามีสิ่งปนเปื้อนอยู่หรือไม่ สมมติฐานในหนังสือเรามันจะเป็นไงคะลูก จุดๆให้ใช่ไหม เขาจะจุดๆให้นะคะ คุณครูก็เติมให้เราว่าสมมติฐานก็คือ ปัญหา อ่าสมมติฐานคุณครูสมมติฐานหรือการคาดคะเนนะอ่าคุณครูตั้งสมมติฐานไว้เลยให้เด็กเอาคำนี้เขียนลงไป อ่ะเขาระบุปัญหานะคะ ระบุปัญหาเขาบอกว่าอากาศที่อยู่รอบตัวเรา มีสิ่งปนเปื้อนอยู่หรือไม่ ปัญหาก็คือยังไม่รู้ไงว่ามันปนเปื้อนหรือไม่ปนเปื้อน คุณครูก็เลยตั้งสมมติฐานว่า อากาศเนี่ยที่อยู่รอบตัวเรามีสิ่งปนเปื้อนอยู่ นี่คาดคะเนไว้แล้วนะว่ามันต้องมีสิ่งปนเปื้อนอยู่ในอากาศ อันนี้คือการคาดคะเนล่วงหน้า ทีนี้ก่อนที่จะไปทำการทดลองทิปก็คือบันทึกผลนะ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังว่าเขาบันทึกผลอย่างไร เดี๋ยวเราจะทำไปพร้อมกันนะคะเด็กๆ อ่ะ ตรงนี้ก็คือบันทึกผลนะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะเปิดหน้านี้ไว้ทำไปพร้อมกัน ก่อนที่จะไปบันทึกผลเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าเขาให้เราทำอะไร อ่ะ จินตนาการไปคุณครูให้เอากระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นมา กระดาษ เอ สี่ หนึ่งแผ่นเสร็จแล้ว ก็ตัดตรงกลางให้เป็นรู อ่ะ เอาคัตเตอร์กรีดตรงกลางให้เป็นรู เป็นเส้นนะคะ เป็นเส้นเป็นรูเนี่ยประมาณสามเส้นตรงกลาง เป็นเส้นให้เป็นรู สามเส้นตรงกลาง จากนั้นให้มันเป็นช่องนะลูก กรีดให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนี่แหละ ให้มันเป็นช่องว่าง ให้เอากระกรีดกระดาษให้มันเป็นช่องสี่เหลี่ยม เป็นช่องว่าง ให้มันเป็นประมาณสี่ช่อง อ่า สามช่องก็ได้ พอเราได้ช่องว่างเสร็จแล้ว ก็ให้เราเอาเทปใสเนี่ย อ่า เทปใสเนี่ยไปติด ไปติดตรงที่มันเป็นช่องโหว่อะช่องว่าง ติดให้ครบสามช่อง พอติดครบสามช่องเสร็จแล้ว เทปใสฝั่งที่มันมีกาวนะลูก เราจะสังเกตตรงนั้นแหละว่ามันมีฝุ่นละอองหรือมีอะไรติดอยู่ไหม อ่ะ เราก็จะนำมันอะไรคะ จากนั้นพอเราติดแต่สามสามสามช่องเสร็จแล้วเนี่ย เขาบอกว่าในขั้นตอนเนาะ ก็เจาะรูแล้วก็แขวนบริเวณต่างๆที่เราตั้งให้ ซึ่งแล้วก็และเขาก็ให้เราสังเกตการเปลี่ยนแปลงคุณครูตั้งการทดลองทิปนี้ไว้นะว่าเอาไปแขวนตรงที่สนามเด็กเล่นอันนึง สนามหน้าเสาธงอันนึง โรงอาหารอันนึง ห้องเรียนอันนึง แล้วก็ถนนหน้าโรงเรียนอันนึง อ่ะ วิธีการบันทึกการเปลี่ยนแปลง ฝั่งหนึ่งเทปใสจะติดตรงกระดาษนะคะ อ่ะ ฝั่งหนึ่งของเทปใสมันต้องมีอะไรมาติด เพราะว่ามีกาวเหนียวๆอยู่แน่นอน อะไรถ้าเป็นแมลงแมลงก็จะบินมาติดเลย เหมือนกับเป็นกาวที่มันดักแมลงวันอะ เห็นไหมมันบินมามันก็ติดประมาณนั้นนะลูกจินตนาการ เราไปแขวนไว้ที่แรกสนามเด็กเล่น สนามเด็กเล่นมันจะเจออะไรคะ แน่นอนสนามเด็กเล่นมันไม่ใช่พื้นปูนนะลูก มันเป็นพื้นดิน สิ่งที่เราจะเจอมันติดในเทปใสมันจะเจออะไรคะ มีอะไรคะลูก ให้เด็กๆจินตนาการไปเลยนะว่า มีอะไรคะ มี เอาไปแขวนไว้ มันต้องมีฝุ่นอะไรลูก ฝุ่นละออง ฝุ่นดิน ฝุ่นดินเนาะ ฝุ่นดิน ฝุ่นละอองก็จะมาประมาณแบบมากับอากาศเนาะ มีฝุ่นดิน สนามเด็กเล่นเนี่ยเป็นพื้นดินเนาะ มีฝุ่นดินขนาดเล็กจำนวนมาก ได้ไหม มีฝุ่นดินขนาดเล็กจำนวนมาก พอเวลาผ่านไปแล้วเราเดินไปเช็คแบบเนี้ย เราจะเจอฝุ่นดินติดอยู่กับเทปใส สนามหน้าเสาธงล่ะ อ่า สนามหน้าเสาธงตอบเหมือนกันได้ไหม อาจจะมีฝุ่นดินเหมือนกันได้ไหมลูก อ่า อาจจะมีฝุ่นดินเหมือนกัน กูขอคัดลอกวางนะ ใครจะไปรู้ เนี่ย มันอาจจะมีฝุ่นดินขนาดเล็กจำนวนมากอยู่ก็ได้ ส่วนโรงอาหาร โรงอาหาร โรงอาหารจะเจออะไรเอ่ย โรงอาหารถ้ามีดินจะเป็นโรงอาหารที่สะอาดไหมลูก เราเปลี่ยนคำพูดใหม่ดีไหม จากฝุ่นดินเป็นฝุ่นละออง ได้ปะ มีฝุ่นละอองได้ไหมคะ มีฝุ่นละออง หรือโรงอาหารจะมีอาหารก็จะมีกลิ่นของอาหารใช่ไหม หรือเราจะพบอะไรลูก แมลงอะไรคะ แมลงตัวเล็ก แมลงวี แมลงวัน แมลงอะไรที่มันตัวเล็กๆเนาะ แมลงวีเนาะ ที่มันตอมอาหารอะไรแบบเนี้ย อ่า มีฝุ่นละออง หรือแมลงตัวเล็ก เช่น แมลงวี ยุง อะไรแบบเนี้ย ให้เด็กๆยองลองยกตัวอย่างได้เนาะ หรือจะเขียนต่อว่าเช่น แมลงวีก็ได้นะคะ ต่อไปอะไรอีก บริเวณห้องเรียน บริเวณห้องเรียนนี้เจออะไรลูก ห้องเรียนเรา ดินก็คงไม่มีเนาะ ห้องเรียนเราก็ทรงสะอาดแล้ว ฝุ่นละอองก็คงจะ อืม ดินก็อาจจะมีก็ได้นะ เพราะว่าเราอาจจะแบบมากับรองเท้าเราไง ใช่ไหม อ่ารองเท้าครู รองเท้านักเรียนอะไรเนี้ย อาจจะมีได้เนาะ และมีอะไรเพิ่มเข้ามา ถ้าห้องเรียนเรายังไม่เป็นกระดาน อ่า มันมีกระดานอะไรนะ ที่มันมีฝุ่นอะ กระดานชอล์กใช่ปะ กระดานที่เราเขียนชอล์กกระดานสีเขียวนะลูก อ่า ตรงนั้นอาจจะมีเวลาเราลบกระดานเห็นไหม มันมีฝุ่นนะ เราจะเรียกมันว่ามีผงอะไรลูก ผงชอล์ก เนี่ยก็เป็นพิษ มีผงชอล์ก แล้วก็มีฝุ่น อาจจะมาจากรองเท้าเราเนาะ ฝุ่นดิน ประมาณนี้ได้ไหม ฝุ่นดิน จากนั้นถนนหน้าโรงเรียน แน่นอนถนนหน้าโรงเรียนก็มีอะไรลูก ตอบเหมือนกันกับข้อหนึ่งข้อสองได้ไหม ก็ต้องมีฝุ่นดินน่ะ อ่ะละอองก็จะคงแบบ ที่มันไม่ใช่อันเนี้ยหน้าโรงเรียนก็จะเป็นพื้นที่แบบคนสัญจรไปมาอะไรแบบนี้เนาะ ก็จะมีฝุ่นดินติด พอเข้าใจไหมคะ อาการทดลองนี้ เขาให้เราประมาณแบบว่าทดลองว่า เอาอาเทปอาจินตนาการไปเทปที่มันมีกาวเหนียวๆน่ะ ไปแขวนไว้ตามบริเวณต่างๆ ดูซิว่ามันจะมีอะไรมาติดตรงกาวเหนียวๆเรา อ่า ผลปรากฏว่าสนามเด็กเล่นก็จะเจอพวกฝุ่นดิน อ่า ไปติด มีเม็ดดินเม็ดทรายเล็กๆไปติดอะไรแบบเนี้ย อ่า มันก็จะอาจจะปลิวหรือว่อนมากับอากาศแบบเนี้ย มันก็จะไปติดหน้าเสาธง ส่วนโรงอาหารก็อาจจะเป็นฝุ่นละอองก็ได้ อ่า โรงอาหารก็จะมีความสะอาดขึ้นมานิดนึง อาจจะเป็นฝุ่นละอองที่เรามองไม่ค่อยเห็น พอมันสะสมไปเรื่อยๆ เราถึงจะมองเห็นฝุ่นละออง อ่า แมลงตัวเล็กๆ เช่น แมลงวีแค่ตัวจี๊ดเดียวแบบเนี้ย อ่า อาจจะมาตอมกลิ่นของอาหารอะไรแบบเนี้ยนะคะ ห้องเรียนก็จะเป็นเพิ่มขึ้นมาก็คือผงช็อก อ่า ฝุ่นดินอาจจะมากับรองเท้านักเรียนของเรา ถนนหน้าโรงเรียนคนสัญจรไปมาก็จะเป็นฝุ่นดิน ดังนั้นจากการทำกิจกรรม พบว่าเทปใสที่ติดไว้ตามบริเวณต่างๆในโรงเรียน สรุปได้หรือยังว่ามันมีอะไรคะ ทุกอันมีหมดเลย มีอะไรเราจะเขียนว่ามีอะไรลูก มีฝุ่นอะไรเอ่ย เรียงจากฝุ่นที่ใหญ่ที่สุดก็คือฝุ่นอะไร อ่ะ เอาเป็นฝุ่นละอองก่อนก็ได้ อ่ะ คำมันยาว ฝุ่นละออง เรียกอันไหนก่อนก็ได้นะลูกตามที่เราเข้าใจ อาจจะฝุ่นดินขึ้นก่อน ฝุ่นละออง อ่ะ คุณครูก็จะเอาฝุ่นละออง ฝุ่นดิน มีอะไรอีกเมื่อกี้ มีฝุ่นดิน แล้วก็มีอะไรอีกคะ นี่ไง ผงช็อก อ่ะ เราก็เขียนว่ามีผงช็อก อ่ะ เราเอาไปแล้ว ฝุ่นละออง ฝุ่นดิน อะไรอีกคะ ผงช็อก อ่ะ ผงช็อกนะคะเด็กๆ ผงช็อก มีอะไรอีก และแมลงตัวเล็ก อ่า และแมลงตัวเล็ก และแมลงตัวเล็ก อ่ะ คุณครูพิมพ์เราก็เขียนนะลูก และแมลงตัวเล็กเป็นยังไง ติดอยู่ตรงเทป อ่า เราก็จะบอกว่าติดอยู่แค่นี้ เดี๋ยวคุณครูจะทำเป็นสีแดงให้ และให้เราเขียนตรงนี้นะลูก เราจะรู้ว่าเราจะเขียนตรงไหนลง อ่ะ ตรงนี้นะคะ อ่ะ โอเค มีฝุ่นละออง ฝุ่นดิน ผงช็อก และก็แมลงตัวเล็กๆ อันนี้คือเราสรุปจากตารางได้ แสดงว่าเราสรุปได้ไหม เห็นไหม เขาบอกว่าบริเวณต่างๆที่เราติดเนี่ย มีฝุ่นนะ มีฝุ่นละออง มีฝุ่นดิน มีผงช็อก ดังนั้นเราสามารถสรุปได้ไหมลูกว่า อากาศภายในโรงเรียนเรามันมีอะไรเอ่ย มันมีอะไรที่เราคาดคะเนไปก่อนหน้านั้น เอาตรงที่คาดคะเนมาตอบได้ไหม เราคาดคะเนว่าว่าอะไรลูก อากาศที่อยู่รอบตัวเรา มีอะไรเอ่ย มีสิ่งปนเปื้อนอยู่ในอากาศ อ่ะ เราจะเอาคำนี้ไป มีสิ่งปนเปื้อน อ่ะ คุณครูจะครอปอันนี้ไป อ่ะ คุณครูจะครอปไปนะลูก มีสิ่ง อ่ะ คุณครูจะก๊อปมาวางเลย มีอะไรคะ มีสิ่งปนเปื้อนอยู่ในอากาศ เห็นไหม มันเป็นตามกับสิ่งที่เราคาดคะเนไว้ไหมคะ เราคาดคะเนว่า ในรอบตัวเรา อากาศรอบตัวเราอ่ะ มีสิ่งปนเปื้อนอยู่นะ อ่า ถ้าไม่เชื่อฉันจะทำการทดลองให้ดู ผลปรากฏว่าเราเจออะไรบ้าง จากห้า สี่ ห้าบริเวณที่เราพูดเมื่อกี้ นี่ ห้าบริเวณที่เราพูดเมื่อกี้ มีฝุ่นหมดเลย ดังนั้นเราจึงสรุปได้ว่า ในอากาศภายในโรงเรียนของเราเนี่ยมีอะไรคะ มีสิ่งปนเปื้อนอยู่ในอากาศ ซึ่งเราไม่สามารถมองเห็น คุณครูเคยสอนไปก่อนหน้านั้นว่า อากาศไม่มีสีไม่มีกลิ่น ไม่สามารถมองเห็นได้ โอเคไหม อ่า เราสรุปได้ว่าอากาศมีสิ่งปนเปื้อนอยู่ใน อ่า ไม่ใช่อากาศ อ่า เรียกว่าอะไรคะ ในอากาศเนาะ ในอากาศมีสิ่งปนเปื้อนอยู่ โอเคนะคะ อ่า ดังนั้นสิ่งที่ปะปนอยู่ในอากาศก็คืออะไรบ้างลูก ฝุ่นละออง อากาศที่มีฝุ่นละอองอยู่มาก จะมีผลต่อระบบอะไรเอ่ย ที่สำคัญเลย ระบบหายใจ อ่า ระบบหายใจของใคร ของมนุษย์ ของสัตว์ ของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด อ่า ซึ่งมันจะก่อให้เกิดโรคต่างๆ ซึ่งสำคัญกับเรามากมนุษย์นี่แหละ เช่น โรคอะไรบ้าง โรค โรคหลอดลมอักเสบ โรคหอบหืด โรคถุงลมโป่งพอง เนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นมาจากอากาศที่ไม่บริสุทธิ์ทั้งหมดเลย อ่ะ โอเคไหมคะ เด็กๆพอเข้าใจไหม อ่ะ ครั้งนี้คุณครูจะหยุดไว้ที่หน้าหนึ่งร้อยสิบเก้านะคะ อันนี้คุณครูพูดที่หน้าหนึ่งร้อยสิบเก้านะคะ เดี๋ยวจะเพิ่มตรงนี้ให้ว่า หนึ่งหนึ่งแปด ถึงเท่าไหร่ลูก ถึง หนึ่งหนึ่งเก้า โอเคนะคะ อ่า หนึ่งหนึ่งแปด ถึง หนึ่งหนึ่งเก้า นะคะ เด็กๆก็ไปเลื่อนแล้วก็ทำตามคุณครูตรงนี้นะคะ จนถึงสรุป สำหรับคาบนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ